ครับ สวัสดีครับ ช่อง LSM99 Sport นะครับ วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้ก็มีฟุตบอลหลายรายการที่น่าสนใจนะครับ คู่แรกเราจะไปที่อังกฤษนะครับเลสเตอร์ซิตี้เจอฟูแล่มนะครับ วันนี้ก็วันจันทร์ที่ 30 พฤศจิกายน 2563 นะครับ เวลาแข่งขันนะครับ เที่ยงคืนครึ่งนะครับ สนาม King Power Stadium นะครับ ราคาเรทเลสเตอร์ต่อ 1 ลูกนะครับ ผลงานพบกันทั้ง2ทีมนะครับ เป็นฟูแล่มนะฮะเจ้าสัวน้อยชนะเลสเตอร์ 4-3 ฟูแล่มชนะเลสเตอร์ 3-2 เลสเตอร์ชนะฟูแล่ม4-3 นะฮะฟูแล่มเสมอเลสเตอร์ 1-1 และเป็นเลสเตอร์ชนะฟูแล่ม 3-1 นะครับ สภาพทีมโดยทั่วไปนะครับ เจ้าถิ่นเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ทีมอันดับ 4 บนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกของฤดูกาลใหม่นะครับเฮดโค้ชนะครับเบรนแดน ร็อดเจอร์นะครับ มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บไปทั้งวินเฟกเอ็นดีดีนะครับ ดักลาสโซยุนซูนะครับ แล้วก็ดานเนียลอาเมตี้นะครับ คิดว่านะครับแบรนแดน ร็อดเจอร์น่าจะทัพ 3-4-2-1 นะครับ โดยมีเจมี่วาร์ดี้นะครับ ยูริเตเลมองนะครับ เจแมดิสัน จอห์นนี่ อีแวน แคปเปอร์ชไมเคิล แล้วก็เวเลโฟนาน่านะครับ ฟากฟูลแลมนะครับ ทีมเยือนน้องใหม่แชมเปี้ยนชิพจมเป็นทีมรองบ๊วยอยู่ตอนนี้นะครับผู้จัดการทีมสกอตต์พาร์เกอร์ยังไม่มีเคนนี่เตเต้นะครับ แล้วก็เทเลสคองโกโลนะครับ คาดว่าสกอตต์พาร์เกอร์น่าจะทัพทีม 4-2-3-1 นะครับ โดยมีทอมแคนนี่นะครับ อเล็กซานดรา มิโตโรวิชนะครับ บ๊อบบี้ลีด แฮร์ริสันลีด มาริโอเลมิน่านะครับ คาดว่าเลสเตอร์ฟอร์มระยะหลังสามารถกลับมาเล่นได้ดีอีกครั้งนะครับ หลังจาก คัมแบ็กมาชนะ 3 นัดซ้อนนะครับ จากการ3-4 เกมที่ผ่านมาแล้วก็แพ้เป็นแค่นัดเดียวนะครับ รวมทั้งเกมเหย้าเล่นได้ดีขึ้นนะครับ ฟากฟูลแลมนะครับ ผลงานช่วงหลังเล่นได้ไม่ค่อยดีนักนะครับ แพ้รวด 2 นัดหลังๆนะฮะทำให้ปาชัยไปแล้วนะครับ 3 นัดใน 4 เกมหลังนะครับ และสามารถคว้าชัยได้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ จากการลงสนาม 9 นัดที่ผ่านมานะครับ เก็บไปแล้วนะครับ 4 คะแนนเท่านั้นนะฮะ 9 เกมแรกนะครับ อีกทั้งเกมเยือนค่อนข้างย่ำแย่นะครับ เกมเหย้าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คิดว่าแมตช์นี้ไม่น่าพลาดจิ้งจอกสยามนะครับ ราคาน้ำไหลตั้งแต่เมื่อวานเปิดมา 1 ลูก วันนี้ก็ 1 ลูกนะครับ ราคาไม่ไหลนะครับ คิดว่าอยู่เลสเตอร์ดูดีกว่านะครับ 1 ลูกนะครับ คู่นี้จัดเลสเตอร์เลยครับ คู่ต่อไปนะครับ เราจะไปที่กันโชเซเรียอานะครับ วิเคราะห์คู่โตริโนเจอซามโดเรียนะครับ เวลาการแข่งขันเที่ยงคืนครึ่งนะครับ สนามซาดิโอโอลิมปิกกันเดโตริโนนะครับ ราคามาเสมอโตริโนนะฮะ ผลงานพบกันทั้ง 2 ทีมนะครับ ซามโดเรียเสมอโตริโน 1-1 ซามโดเรียแพ้โตริโน 1-4 นะฮะ โตริโนชนะซามโดเรีย 2-1 ซามโดเรียชนะโตริโน 1-0 โตริโนแพ้ซามโดเรีย 1-3 นะครับ เจ้าถิ่นนะครับโตริโน่นะครับทีมโซนล่างนะครับอันดับ 18 บนตารางคะแนนเซเรียอานะครับ ฤดูกาลนี้ครับเทรนเนอร์นะครับจากอิตาลีนะครับมาโก จัมเปโลนะครับจะมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บทั้ง ไดเอเล่นะครับบาเซลี่อามันโด อิโซนะครับซาซาลูคิสนะครับ วันนี้นะครับจัมเปโลน่าจัดทีมตามสูตร 3-5-2 นะครับโดยได้อันเดียเบลตินะครับฟิตสมบูรณ์กลับมานะครับพร้อมกับโทมัส ริสคอนซิโมเน่ ซาซาคริสเตียนอาซัตตี้นะครับ ฟาซามโดเรียนะครับทีมเยือนนะครับผู้จัดการทีมชาวอิตาเลียนครับ เคลาอิโอ ลาคินารีนะครับมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่คนเดียวนะครับเกอิต้าบันเด้นะครับกองหน้าตัวใหม่ที่ยืมตัวมาจาก ทีมดังฝรั่งเศสโมนาโกนะครับแล้ววันนี้ก็ต้องเช็คความฟิตกับมายะโยชิดะนะครับที่ว่าจะลงสนามได้หรือเปล่านะฮะ วันนี้ครับลานิเอลี่นะครับน่าจะทีมในระบบ 4-4-2 นะครับ อย่างนะครับโดยฟาบิโอกายาเลล่านะครับกาซอสลามิเนสนะครับอาบิดเออัลนะครับโอมาคอนลี่ยาคุมยังโต้นะครับ คาดว่าโตริโน่ฟอร์มระยะหลังก็เตื้องขึ้นนะครับหลังจากออกสตาร์ทใหม่ไม่ค่อยดีเลยนะฮะย่ำแย่นะครับ และเพิ่ง คว้าชัยได้เพียงแค่เกมเดียวนะครับจากการสนาม 8 เกมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เสมอกับแพ้นะครับใน 2 นัดหลังนี้นะฮะ ทำให้แพ้ไปแล้วนะครับ2เกมจากการสนาม4นัดหลังนี้นะฮะเกมเหย้ามีสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับ ฟากลาซามนะครับซามโดเรียฟอร์มช่วงหลัง drop ลงไปเหมือนกันนะครับ เข้าวิน 3 เกมติดต่อกันครับก่อนที่จะแพ้ 2 นัดหลังล่าสุดนะฮะและเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับจากการลงสนาม 3 เกมที่ผ่านมานะครับ เกมเยือนสะดุดไปบ้างนะครับทำให้แมตช์นี้นะฮะกระทิงหินโตริโน่นะครับดูดีนะครับเล่นในบ้านคิดว่าน่าจะแบ่งแต้มไปได้นะครับ ราคาโตริโน่เสมอน้ำไหลไหมราคาไม่ไหลนะครับเป็นโตริโน่ในบ้านเสมอบวก10นะครับ ยังไงคู่นี้ลาซามก็ดูดีนะโตริโน่เล่นในบ้านนะ ราคาเสมอเล่นในบ้านดีกว่าครับคู่นี้จัดโตริโน่ในบ้านราคาเสมอนะครับ ทีเด็ด2คู่นะครับคู่แรกต่อเลสเตอร์ซิตี้นะครับ1ลูกคู่ที่2ก็อยู่เจ้าบ้านโตริโน่ราคาเสมอนะครับแนะนำเว็บดูบอลดีๆนะครับ www.lsmduball.com นะครับดูบอลสดทุกนัดทุกลีกฟรีที่นี่ที่เดียวนะครับความชัดระดับ HD นะครับใครสนใจนะครับที่จะดูบอลฟรีสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ ยังไงทุกท่านวันนี้นะครับดูบอลให้สนุกนะครับติดปลายนวมไว้หน่อยนะครับ เฮงๆรวยๆสวัสดีครับ